ครับเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาสร้าง user profile กันนะครับ ว่าก่อนเริ่มใช้ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเราต้องกรอกข้อมูลอะไรลงไปบ้าง เพื่อให้ตัวแอปพลิเคชันมันคำนวณข้อมูลที่ถูกต้องให้กับเรานะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มการ สมัครเข้าใช้งานนะครับ อีเมลเนี่ยผมก็จะใช้เป็น Password ก็ Demo แล้วกัน ลงทะเบียน หรือใครที่ใช้เป็น Gmail อยู่แล้วนะครับ กดเข้าด้วย Gmail ก็ได้นะครับ มันจะง่ายกว่ามาก ๆ เลย ทีนี้เราก็มาสร้างโปรไฟล์กัน ชื่อเล่นคู่บ่าวสาวนะครับ ในตัวแอปพลิเคชันเนี่ยกรอกข้อมูลได้เยอะมากน้อยหรือยังไงก็ได้ขึ้นอยู่กับตัวของผู้ใช้งานนะ แต่ว่าเราต้องการให้ข้อมูลที่อยู่ในแอปพลิเคชันมันสามารถจะส่งต่อไปให้กับทีมงานส่วนอื่น ๆ ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณใช้ตัวแอปพลิเคชันนี้แล้วคุณกด Export ข้อมูลทั้งหมด เพื่อจะส่งให้กับทีมรันคิวหรือทีมงานในส่วนอื่นๆเนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลของคุณให้ครบเลย โดยที่คุณไม่ต้องไปค่อยๆแบ่งแบบฉันจะเอาข้อมูลส่วนนี้ให้ทีมนี้เอาส่วนนั้นให้ทีมนั้นอะไรเงี้ยครับ มันจะถูกออกแบบมาครบจบในตัวแอปพลิเคชันเดียวเลย คือเราอยากให้ตัวของแอปพลิเคชันมันสามารถจะคิดได้แม้กระทั่ง sequence หรือว่าลำดับพิธีการที่อยู่ในวันงานของแต่ละคู่อ่ะให้มัน custom ออกมาให้เลยขึ้นอยู่กับแต่ละคู่ของคุณอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เรามาเริ่มต้นที่ตรงนี้ก่อน สมมุติว่า จ๋า และเต้ โอเค ขั้นตอนต่อมาเป็นการเลือกรูปคู่รูปโปรไฟล์นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลของเจ้าสาวนะครับ จะกรอกหรือจะไม่กรอกก็ได้นะครับ แต่ว่าเราจะแนะนำให้กรอกเพราะขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย พอเวลาคุณจะส่งข้อมูลทั้งหมดไปให้กับทีมงานส่วนอื่นๆเนี่ย มันจะง่ายกว่า มากๆเลย แต่ว่าอันนี้ผมขอข้ามนะ มันเป็น demo เฉยๆนะครับ นี่ของเจ้าบ่าวนะครับ กดข้ามไปก่อน สิ่งที่สำคัญก็คือวันจัดพิธีหมั้นนะครับ ว่า คุณจะจัดวันไหน งบประมาณเท่าไหร่ ส่วนตัวของสถานที่เนี่ยจะกรอกเลยหรือจะยังไม่กรอกทีหลังก็ได้นะครับ อันนี้เป็นส่วนที่ตัวของแอปพลิเคชันมันจะไม่ได้ถูกนำมาใช้ในการคำนวณแล้วก็วางแผนให้นะครับ อันนี้ผมขอเลือก เป็น เดือนพฤศจิกายนแล้วกันเป็นวันที่ 24นะครับ เพราะว่าเลขสวย เวลา 6 โมง งบประมาณ สัก 300,000 คร่าวๆก็ได้นะครับ อันนี้คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบตัวเลขที่เป๊ะๆเพราะผมเชื่อว่าในขั้นตอนแรกสุดที่เริ่มใช้เนี่ยคู่บ่าวสาวอาจจะยัง ไม่สามารถจะกำหนด ตัวงบประมาณขึ้นมาได้เลยว่าฉันจะต้องใช้งบไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ กดต่อไป อันนี้เป็นของพิธีงานหมั้นนะ งานเลี้ยงฉลอง ถ้าเป็นคนละวันกันก็กดคนละวันได้นะครับ แต่ถ้าเป็นวันเดียวกันก็ กดได้เลย นี่ผมขอเลือกเป็นวันเดียวกันนะครับ จะได้ง่ายต่อการ อธิบายเนาะ งบประมาณสำหรับงานเลี้ยงฉลองเป็น 500,000 บาท โอเค อันนี้ complete แล้ว เดี๋ยวเรากด next ไปเลยนะครับ ตอนนี้ ทุกอย่างจะยังเป็นศูนย์อยู่นะครับ สังเกตว่ารูปโปรไฟล์เรามาแล้ว มีชื่อคู่บ่าวสาวแล้วนะครับ มีอีเมลแล้ว มีขั้นตอนการเตรียมงานแล้ว ทีนี้ถ้าเราจะเข้าไปแก้ไข ข้อมูลที่เป็นส่วนตัวของเราเนี่ย เราต้องทำยังไง เราจะมาที่อื่นๆนะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็จะมีเขียนว่าแก้ไขโปรไฟล์ เราสามารถแก้ไขโปรไฟล์ตรงนี้เพิ่มเติมได้เลย ไม่ว่าจะเป็นชื่อเล่นเจ้าสาว ชื่อเจ้าสาว นามสกุล เบอร์โทรติดต่ออีเมล นู่นนี่นั่น สามารถแก้ไขจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดต่อไปได้ อันนี้ก็จะเป็นตัวของงบประมาณกับตัวของวันที่นะครับ เราก็สามารถจะเข้ามาแก้ตรงนี้ได้ด้วยเช่นกัน สมมติว่าเราต้องการจะใส่ตัวของสถานที่เข้าไปแล้ว เราจะ สมมุติว่าชื่อ Love House ละกัน เป็นชื่อสมมุตินะครับ <laughs> ก็ ประมาณนี้กดต่อไป มันก็จะเซฟข้อมูลให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลที่เป็น โปรไฟล์ของบ่าวสาวทั้งหมดเนี่ยครับ จะสามารถเข้ามาแก้ได้จากตรงนี้เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวในส่วนถัดไปนะครับ ผมจะมาอธิบายอ๋อเดี๋ยวนะ ต้องมีตรงนี้ด้วย ข้อมูลของบ่าวสาว อันนี้ที่มันยังว่างอยู่เพราะมันยังไม่มีข้อมูลเนาะเพราะเราไม่ได้กรอกอะไรลงไปเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอเรากลับมากรอกอีกทีหนึ่งให้มันครบเนี่ย มันก็จะมีข้อมูลกลับมาอยู่ตรงเนี้ยทั้งหมดเลย โอเค ในส่วนนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับ อันนี้คือพร้อมสำหรับการใช้งานตัวของแอปพลิเคชันนี้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวในของวิดีโอถัดไปเนี่ย ผมจะมาพูดในเรื่องส่วนการ เตรียมงานนะครับ ก็ฝากติดตาม Ease Planner เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ